โอเคครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมไอซี่กระตึกกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ บ้านเจนะครับ ก็คือร้านตัดผมเจนี่มาพอดีเลยคือวันเนี้ย
ผมอ่ะ
ขออะไรอย่างได้ไหม ขอยืมรถไปแข่งกับพี่เจมส์หน่อยได้เปล่าเอาประวานเนี่ย
ได้ครับได้ครับน้อง
หรือว่าฟีโน่ดีวะเอาคันนี้
ได้ คันนี้หัวฉีด
หัวฉีดไม่ได้เนาะ
เครื่องไอรี
โอ้โหคือรีดแสง
แสง
นะฮะก็คือวันนี้ผมจะไปท้าพี่เจมส์แข่งรถแล้วก็คือผมเห็นเขาชอบมาขิงคนอื่นว่ามีบังลมแล้วคือผมมีแค่เจียวโน่ตัวร้ายคันนี้ไง
อืม ก็คือไม่ได้ทำเยอะอะไร
ผม เอาจริงอ่ะมันแดกได้คันเนี้ยมันรถผมมันก็เฉยเฉยอ่ะเข้าใจไหมใช่ใช่ก็เลยเอายืมประวานเจ๊ไปลองดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลังโรงงานนะครับที่ที่เขาเคยไปถ่ายคลิปไปแหละ
เออ ห่วงความสัมพันธ์พี่น้อง กูโทรเรียกตำรวจไปแล้วล่ะน่าจะเร็วๆนี้จับพวกมึงอ่ะ
ทำอะไร เฮ้ยพี่เอาจะดักทำไมล่ะจับเขารถพี่นะเอ้า
อ๋อ
คิดผิดเปล่า
เดี๋ยวกูโทรยกเลิกแบบ
โอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมไปหาตัวพี่เจมส์ก่อน เขาอยู่ไหน
ไม่ไปไหนไม่รู้งง
เอ้ยพี่เอาคันไหนไปแข่งอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะ
ก็กูมีรถสองคันกูจะขับคันไหนก็ได้
คือเอาลีดไปลองเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้อุตส่าห์บอกว่าพี่จะลองกับไอ้บังลมคนนั้นบอกว่าพี่ช
มันลองหลายคลิปแล้วเอาคันนี้ไปออกบ้าง
อบมาขิงคนอื่นเขา
เอาคันนี้ไปออกบ้างคันเนี้ย มันหลายคลิปแล้วไงมันหลายทีท่าแล้วมึงเอา
โอ้ อย่างเงี้ย
มึงกลัวหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้กลัวแต่เวฟกับเวฟมันก็ต้องเจอกันไง แล้ว จบแล้ว ไม่เป็นไรผมก็สู้สุดใจอะแพ้ไปก็ไม่เป็นไรเว้ยเพราะว่า เป็นรถ เอาคือ
เอาเวฟไป
เอา
ทำไมอ่ะ
ก็นึกว่าเอาคันนี้ไป
เออก็เอาไปดิ
เอาอะไรวะ ไปนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามของเราเลยนะ ไปดิ
มึงอยากหน้าแหกไหม
นี่ไงก็กำลังขึ้น อันนี้คันนี้ก็คือแรงระดับ ไมโครซิตี้ บ้าเลือด <laughs> บ้าเลือดที่บ่ายเลยพี่เจมส์ โอเคนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราขับรถไปก่อนเพราะว่า หลุมมันเยอะแถวเนี้ยดู ดูดิ ก็อันนี้เป็นเว็บ ประวานนะครับ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวขับรถไปตรง ข้างหลังโรงงานก่อนนะตรงนี้มันบริเวณบ้านคนมันเสียงดังเกินไป โอเคครับไปเจอกันหลังโรงงานจุ๊บว่ะ โอ้ห้าวเอา ยางตายวะ
น่าจะตาย
เสียงเหมือนยางตายเลย เอา ยังไงครับเนี่ย
เฮ้ย
เออ เฮียเกือบ <laughs>
บอกหรือยัง
อะไร
บอกหรือเปล่า
เฮ้อ
บอกหรือเปล่า
ไม่กลัว เอาเสียงดังมาก บอกก่อน ไอ้เดี๋ยวจะพังแล้วก่อน นะฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง หลังโรงงานที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือสนามแข่งรถของพวกเราก็พวกผมอาจจะเบิ้ลหนวกหูชาวบ้านกันนิดนึงแต่ก็ไม่มี บ้านคนนะครับก็คือผมจะลองกับพี่สเปครถมันก็เวทเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเท่ากันใช่ป่ะ
ของพี่เท่าไหร่นะ56อันนั้นก็56เหมือนกัน56ไม่ชักเนาะก็คืออันเนี้ยเป็น56สเต็ป56เหมือนกันนะครับแต่เป็น56แบบว่าสเต็ปแบบว่าอัปเกรดขึ้นมาจากกันนั้นหน่อยนึงก็คือเบิ้ลตัดได้ไม่แบบว่าเบิ้ลเหมือนคาบูอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นที่อะไรวะกูอยากรู้เหมือนกัน ฮะ มันเป็นอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ
กล่องกูก็ปกติด้วยกล่องดึงเนี่ยอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรวะ
ก็คือเบิ้ลอันเนี้ยเป็นหัวฉีดแต่เบิ้ลเหมือนคาบูผมก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไฟมันแรงไม่พอหรือเปล่าแต่คันนี้ก็คือเบิ้ลปกติอะไรปกติทำปกติทุกอย่างก็คือจากที่เมื่อก่อนมันเคยเป็นแบบว่าทรงซิ่งๆหน่อยก็คือตอนนี้ยางก็เป็นยาง ใหญ่แล้วนะครับก็เป็นรถทรงลุงเต็มบบ
เออ ใช่
เอ้ยไหนพี่ลองขับดีว่าทรงคือป่ะ โอ้ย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 แรงยิ่งหาย โอ้แรงมาก56นะ56ไม่ชักนะ2วาล์วนะครับผมหัวฉีด อุ้ยแม่งแรงว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เย็ดเย็ดเย็ดเฮ้ยผิดกันเลยนะการออกตัวกับคันนี้นะ
มันอยู่ที่คนขับไอ้ควาย
อะไรเอาแล้วพี่ไปลองขับรถพี่แล้วออกอย่างเมื่อกี้ที่ให้ผมดูดิเอา แบบว่าแบบไม่ห้อยนะ
ไม่ห้อยอยู่แล้ว
เอาใช่เปล่า
ใช่มึงจะเอายังไงอ่ะมึงพูดมาดิ
อ่ะ ผมอ่ะอยากให้พี่
<laughs> อะไร
ให้อะไรดิ
มึงจะเอายังไง
ก็คือผมอยากแข่งกับพี่เอาตรงแล้วอยากลอง
ก็ลองไง
แล้วผมจะเอากล้องไปไว้ไหน
ก็ตั้งสองมุมนี่
มี ตัวเดียว
อะไรมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
นะฮะเดี๋ยวผมจะก็โอ้โหอันนี้อะไรหอย นึกว่า นะฮะเดี๋ยวดีลอง
กูบอกให้เอามามึงโทรหาไป
นู้นมันอยู่ข้างใต้เบาะ
หาบาลีดิ
ก็โทรไปแล้วมันไม่รับอ่ะ โอเคนะครับทุกคนมานี่เดี๋ยวรอเพื่อนผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนผมมานะครับเดี๋ยวเขาจะมาเป็นตากล้องให้กับผมนะครับพี่เจมส์ตอนนี้พี่มาเป็นตากล้องให้ผมก่อน
ไม่เอา
เอาหน่อยถือหน่อยผมขออยากลองรถเจแบบเต็มระบบนี่
โอ้ย
ลองอย่างพี่อ่ะ
สภาพหน้ามึงไม่รู้เรื่องเมื่อลองเดินอะไร
คืออะไรไม่รู้เรื่องคืออะไร นี่นะเดี๋ยวผมจะลองขับแบบว่าตั้งแต่ทำมาใหม่นี้ก็คือผมยังไม่ได้ลองขับเลยว่าขับแต่ลูกเดิมๆ
อ่ะ
ว้า
โดน ยังไงก็โดน
ฮะ
โดนกูอยู่แล้วออกตัวอย่างเงี้ย
โดนอะไร
โดนแดก
เบิ้ลตัดได้ก่อน
โอ้ยรถกูไม่ตั้งอันนี้ก็ล็อกรอบมา
จี้อย่างเดียวอะเรื่องเบิ้ลตัดอะให้ได้ก่อน
มาเหอะมาเหอะ
นะก็คือดูจากการออกเมื่อกี้ก็เล็กๆน้อยๆก็คือก็กินขาดแล้วแค่ออกก็คือยกหน้าแล้วอะ
ยังไม่ทันได้รู้เลยควายเอ้ย
ก็เดี๋ยวรอเบบี้มา
ก็ลองมาไง
ก็เดี๋ยวมาวัดกันหน่อยว่าจะยังไงเจียโน่ผมยังโดนแดกเลยนะอันเนี้ย
ใช่มึงโดนแดกไง
อะไร
แล้วทำไมกูจะเอาลีดกูมาแล้วมึงไม่เอาให้กูมา
รถพี่อะ เอาก็พี่บอกจะเอาเวฟมา
ฮะ เอาลีดมาเนี่ยใครก็สู้กูไม่ได้เนี่ย
เอาทำ ไมไม่เอามาละเมื่อกี้
โอ้ยกูไม่อยากโชว์สเต็ปไม่ใช่หรอก
ไม่เกี่ยวหรอกพี่เจมส์แต่คนมัน
ออกตัวแล้ว ไม่ได้แดกหรอกบอกให้
ไอ้คันนี้นะ ไอ้เหี้ยทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอเพื่อนผมมานะครับเนาะพี่เจมส์เป็นไงคุณช่วงนี้โอเคนะ
ก็โอเคทำไมอ่ะกูก็อยู่สุขสบายสบายใจดี
ไม่ก็ถามไง เอาผมขอถามในอย่างคือการงานของคุณตอนนี้เป็นไง
<laughs> ก็สบายใจ
โอเคนะก็ดีนะ
ก็ดีอ่ะก็หาตังค์เยอะ
เหยียบ อ่ะแล้วพูดถึงเรื่องนี้หน่อย
ๆเรื่องอะไร
จักรวาลเซเลบ
ทำแล้ว
คือยังไง ใช่ถ้าใครอยากดูว่าหมายเป็นไงก็ไปดูช่องพี่แล้วกันเพราะว่าพี่เพิ่งไปถ่ายมาเนาะ
อืม ใช่
แต่ก็โอเคก็ผมดูจากในคลิปแล้วก็โอเคดีมาก
ล้อกูมันซีดเหรอวะ ฮะ
ที่เราหลังทองกว่าเยอะ
ทำไมวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันแปลกตั้งแต่ล้อแล้วเนี่ยแล้วกูก็ไม่เข้าใจเนี่ยเมื่อไอ้ใครรู้สาเหตุลองพิมพ์มาบอกดิเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเมนต์นะ
ว่าที่มันเบิ้ลอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มันเป็นที่อะไรอ่ะกูทำรถมาตั้งนานแต่กูไม่เคยเจอสภาพแบบนี้ มันเป็นอะไรวะ
ลองให้คนดูได้ดูใหม่ว่าอาการเป็นไง
เนี่ย ก็เหมือนมันจะตัดได้นะแต่มันตัดไม่ได้
เออ เป็นเพราะอะไร
เป็นอะไรวะ แล้วเดี๋ยวกูออกทรงเก่งให้ดู
จัด สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับเจ้าของรถของ
มันต้องอย่างนี้ป่ะ
โชเจงกันนี้
ออกไงก็ได้ยังไงท้อง
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
เฮ้ยเอาดีๆพี่
เป็นเกียร์มาดู
โอ้รถ
วิธีการออกทรงเจงที่ดีนะ ผมจะใช้เป็นเกียร์หลัง เดี๋ยวนี้
ขาอย่างสั้นเลย ไอ้ก็ว่าว
โอ้ย
โอ้ยยังหงายท้องแล้วนะ
มันนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่เหรอมันต้องออกเกียร์หลังเหรอ
เกียร์นะ
มัน น่ากลัวจังวะเฮีย
ได้32มาเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พอดีว่ายางมันไม่ค่อยแข็ง
แล้วดูเบิร์นดูเขาเบิร์นตรงนั้น เหมือนกัน
เอาลองมา
ต้องสับว่าวแล้วที
เฮ้ยได้แล้วเว้ยพูดถึงอ่ะ เฮ้ยออกเนียนนั่นน่ะ เฮ้ยแต่มันออกเนียนนะเว้ยพี่
เนียนมันเนียนจริง
โอ้แรงแรงแรง ผมเสมอคุณเจมส์โดนครับเพราะคันนี้ผมไปลองมาแล้วแรงมาก ปาวานกับบาโล ไป เรียบร้อยครับคุณไอโทรศัพท์ล่วงไปแล้วผมเห็นเลย คุณไอโทรศัพท์ล่วงอีกแล้ว ยกล้อตะเกียเนี่ย
เดี๋ยวจอดต่อยเบ้าตาก่อน
อ๋อจอต่อยเบ้าตาก่อนเดี๋ยว
ผมชนะไง
ให้คุณไอดูโทรศัพท์ก่อนครับโทรศัพท์ล่วง
เห็นไหมผมชนะ
นู่นล่วงอยู่นู่น
โทรศัพท์ร่วงอย่างเงี้ย
ใช่ยกล้อครับ
มันเป็นอะไรนักหนาวะผมไม่เห็นร่วงเลยโทรศัพท์
อะไรครับ
มา
ไอสัตว์โทรศัพท์ตกอีกแยะ
นั่นไงผมว่าแล้วไง
แตกหมดเลย
ต่อยเบ้าตา เอาแต่อีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอยู่ น้องยังอยู่มา
โอเคยังอยู่นะ
ครับ
มาครับโดนชกเบ้าตาก่อนนะ
มา
อมได้ไง
อันดับแรก
ไอ้เนี่ยจะออกแล้วแม่งแบบโอ้โห
เอาไม่ต่อยก็ได้ตบก็ได้เอาตบ
ตบเอาตบ
ถักเข้าไป
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
มาดิมาดิมาดิเฮียกูไม่มีย่อท้อต่อการแข่งขัน
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ยังไม่
พี่ฝากโทรศัพท์หน่อย
อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงครับตึ๊บแต่ตรงนี้ครับนิดเดียวครับ แต่ประวานคันนี้แรงมากนะครับ สาระเลย เรียบร้อยครับคุณไอแดกรอบนี้คุณเจอาจจะโดนชกเบ้าตานะ อาจจะโดนชกแรงด้วยเตรียมตัวครับ
มันไม่ให้สัญญาณอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ผมไม่แพ้นะรอบนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่แพ้
แพ้ครับแพ้คือแพ้ครับ
เขาไม่ให้สัญญาณผมผมไม่รู้
โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าก็สรุปแล้วก็คือผมไม่ได้ตบพี่เจมส์พี่เจมส์ตบผมแทน ก็คืออันนี้ชนะ 1-1 เสมอกัน
ถือว่าเจ้า
ใช่เจ้าไม่ได้ต้องได้ตบก่อน
อ่ะเนี่ยอ่ะ
เอ้า
โอเค
เริ่มจบแล้ว
อะไร เอาทำไมไม่บอกให้ผมตบผมจะได้หวดแรงๆ
โอเค
เนี่ย เดี๋ยวยกล้อยาวๆดู
โอ้ยให้ผมสอนไหมพื้นฐานเบสิกอะ
เอ้าเหี้ยเอ้า
อันนี้คือไม่ผ่านแล้ว
ไปกลับบ้าน
โอเคครับทุกคนไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันจ้า